ต่อแล้ว
ได้เลยหรือเปล่า ได้เลยหรือเปล่า
อืม
นาสการินะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังพระสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโต
รับชมการรำนะครับ
อิมินาสการินะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังพระสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
วัดปู่ปาริจิตกับวัดเปิด
กระเดากระเดากระเดา
มองไม่เห็นข้างหลัง เดี๋ยวผู้ชายอยู่ตรงกลางคนหนึ่งผู้ชายคนเดียว
แล้วก็ผู้หญิง
ผู้หญิงอยู่ตรงนี้คนหนึ่งค่ะ ทางนู้นคนหนึ่ง
แม่ดาลงไปข้างล่าง
ประกาศสิทธิ์มานี่แม่ดาวลงมาข้างล่างประกาศสิทธิ์
ยังคอยมาเส้นไป มุกมุกคอยอยู่เส้น
ติดต้องปี มันเคยกระบาลแล้ว แต่พอเส้นใจที่มันเคยกระบาลนะ
อ่ะกระบาล
กล้องยืมมันเคยกระบาลตอนปีนะปี
เพลงอยู่ใส่
ไปอยู่ในรถไทยบ้านนอก
เอาแล้ว ยายอยู่หน้าอีกแล้ว
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอง ชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอินเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พองดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามา ต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์หานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายในพร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละพ่อว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังไไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามังหุมตุ้มกันน้องพี่18นี้ย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอ่ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะคร
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคัะ
บ อากาศก็ร้อนระอุนะฮะ
แล้วและแล้วก็ดับไปเรียบร้อยค่ะ
เวลาก็ดับเหมือนกันนะครับผม
ไม่มีอะไร